สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม MU9 ตอนนี้ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ อยู่กับสุดหล่อนะครับผม ข้างหลังนู่นนะครับ ช่างดำสตอรี่นะครับผม
โอ้ย อย่ามาหาเว้าเลยเถาะ
โอ้โห คนดัง คนดัง
โอ้ ไอ้นี่บ่ อันซื้อ อันคันซื้อมาน่ะ แม่นอยู่บ่
ว่านี่คัน
คันเก่าบ่
แม่น อยู่ช่างดำสตอรี่เมื่อคืนนะครับ ก็คึกคักนะเมื่อคืน ก็อย่างที่ในคลิปนะครับ ได้ลงไปให้ FC ดูหนึ่งคลิปนะครับ ก็หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยนะครับผม คนดังก็มากันเพียบนะครับ คนดัง แต่ว่าไม่เห็นกันหรอกนะครับ มันเยอะ คนมันเยอะนะครับ คนมันเยอะ ไม่เห็นกันหรอก ก็เป็นบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศนะครับ มาฝาก FC นะครับ ก็ทางช่อง MU9 Channel นะครับ ก็เป็นหมอลำใจเกินร้อยของพี่บอยนะครับ บอย ศิริชัย พี่แอนไม่ได้มานะครับ แอน อรดีไม่ได้มา ก็เป็นบรรยากาศเมื่อคืนเนาะ เสียงดังนะครับ อยู่โคกหนองนาก็ได้ยินเสียงนะครับ กลับมา ก็มานอนฟังอยู่ที่หนองนาต่อ เห็นว่าลงเกือบตี 5 เลยนะครับ ซอดแจ้งนะครับ ซอดแจ้งสำหรับหมอลำยุคใหม่นะครับ หมอลำคณะใหญ่ หมอลำยุคใหม่จะซอดแจ้งนะครับ ก็อัปเดตนะครับ อัปเดตข่าวสารเนาะ ส่วนลุงนะฮะ ลุงช่างใหญ่นะครับ ช่างใหญ่ ก็ตีกลองแต่เช้านะครับ ช่างใหญ่ ตีกลองแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็ขึ้นทำงานแล้วนะครับ ขึ้นทำงานแล้ว FC น่าจะเห็นในคลิปของช่องป้าแต๋น Channel นะครับ ก็ตีกลองแต่เช้าเลย ช่างใหญ่ ตีแข่งหมอลำนะครับผม ตีแข่งหมอลำ อัปเดตสดๆ เรียวๆ นะครับ ที่โคกหนองนาจำปาดงนะครับผม บรรยากาศสดๆ เช้าวันอาทิตย์อากาศดีนะครับ แดดออกแต่เช้าเลยวันนี้ แดดออกแต่เช้านะครับ นี่ครับบรรยากาศ สดๆ เรียวๆ เดี๋ยวเราไปดูครัวกลางนะครับ บุกครัวกลางนะครับผม ช่างใหญ่มาแล้ว
เนี่ย ดังไฟปิ้ง
โอ้โห นะครับ ช่างใหญ่ ดูป้าไทยบ้านนะครับ
ปลาน่ะ ปลาเข็ง ต้ม
หั่นหมูต้องหั่นขวาง หั่นตามยาวเหนียว
ใช่ไหมครับ บ่าวมืดอัปเดตงานหน่อยวันนี้ เทพื้นวะ เทพื้น
เทพื้นเสร็จแล้วครับ
น่าจะเทพื้นเนาะ ช่างมืดช่างมืด
เมื่อคืนได้ไปเที่ยวกับเขาป่ะ ทางนี้
ไปแป๊บนึง ไปดูบรรยากาศเฉยๆ อ๋อนี่ครับ skill การหั่น
หมูมันจะยาวอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องหั่นขวาง
ขวางใช่ไหม
ถ้ามันจะไม่เหนียว
อืม
เนี่ยถ้ามันยาวแบบเนี้ยแล้วเราขวางแบบเนี้ยโอ้โหกินแล้วมันเหนียวมาก
ครับผม เป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคของป้าไทยบ้าน
ใช่
มันจะเป็นเนื้อติดมันหน่อยเนาะ
อืม เด็กๆก็ชอบกิน
แต่บ้านแต่โคกหนองนานี่ไม่ได้ เอาคำพูด พูดก็เลยไม่ได้เลย ไม่ค่อยขึ้น ไม่เหมือนบ้าน เรา
ย่าใส่เกลือมาให้เด็กๆด้วยนะ
เออ
ถ้ามีกระแตงตากก็ดี แดดเดียว
อ๋อตากแดดเหรอ
อืม
แต่ตะเกียงเฮาตอนนั้นมันตกเลย
นี่ของแม่คำใสนี่ยืมแม่คำใสตาก
คือว่าเอานั้นว่าเอาถุงมือมันก็นะ ตรงนี้บ้านนี้ มันมีแยงอยู่แล้วที่ระเบิดป้าแต๋นมัน มาตะเสื้อหันเหรอ มันมีแยง
อู้ยไปแล้วโทษ
บ่ถือบ่ถือ
ไม่หอด
เอาเตานี่บ่
อืม
ว่าเราบอกยังแล้วดังไว้แหละแต่คนละเฮ็ด
เราเรียกเอาโลด ปิ้งปลามัน ปิ้งปลาเค็มน้ำมันเลย ไปมีไฟแบบ
มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับตอนนี้มีเอฟเฟกต์มาด้วย
ไปที่ผมจะดีเลย ด่างบ้านไง
ก็จะเป็นเมนูทอดหมูนะฮะ
เป็นยังไง
ย่าทำอะไรย่า
ออมเขียดน้อย
ออมเขียดนะครับโอ้โห เมนูแปลกเมนูแปลก
เมนูบ้าน ไม่ใช่เมนูบ้าน
<laughs> บ้านบ้าน
บ้าน บ้านออมเขียดน้อย
บ้านบ้าน
นานๆจะได้สักที
กกอกบ่มากกอกบ่
มาจากกกอกของป้านำมา
ของฝากจากกกอกนะครับ
ของป้านำ
โอ้ เนื้อหมูนะครับ
ช่างใหญ่บอกว่าหิวแล้วหิวแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะ
มันมีอันนั้นอยู่ป้าที่บ้านเจ้าอันนั้นโลกข้าละพาไปเอามาตาก
อะไร
มันมีถุงมีมันมีอัน
ไม่ได้เห็นตะแกรงแม่มันใส่เยอะแยะอันเบลอเลย
อยู่ไหน
ที่ร้าน
บรรยากาศสดๆเรียวๆนะฮะ
ที่ร้านเหรอ
ที่ร้านผม
ช่างใหญ่นะฮะ ดูแวบๆนะครับผม ส่วนห้องน้ำนะครับก็รออัปเดตนะครับวันนี้ รออัปเดต ช่วงสายๆนะครับ เอฟเฟกต์มาเต็ม
เราครอบครัวใหญ่ต้องมีหนักเยอะ
ครับผม ทำไว้เลยนะ
อืม
ทอดกินตอนไหนก็ได้ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนก็เห็นภาพนะครับที่ช่องป้าแต๋นนะครับ FC ก็แบบบอกว่าบรรยากาศเก่าๆก็กลับมานะครับนั่งกินข้าวด้วยกันหลายๆคนอบอุ่นนะครับ มานี้นะครับสวัสดีครับ